ไม่สบายพี่ไม่เห็นแล้วหนูไม่สบายตั้งกี่วันหนูไม่สบายตั้ง10 วัน เป็นภูมิแพ้กับหลอดลมอักเสบ เพิ่งหาย สวยอะ ปีใหม่ไปไหนครับแม่ ปีใหม่ไม่ได้ไปไหนเลย ไม่มี plan เลย แล้วพี่จอมวิทย์ไปเที่ยวไหน นั่นแหละแม่ไม่ได้ไปไหนแม่ตอบแล้วว่าไม่ได้ไปไหนแม่ตอบแล้วพี่แม่พี่ไม่ได้ยินเหรอ นี่ตอบแทนแม่ว่าแม่ไม่ได้ไปไหนค่ะ พี่จอห์นวิท เออจ่ายแทนแม่หน่อย
โอ้
นอนครับ พี่บอกพี่ซีโร่บอกนอนครับ ปีใหม่นอนเหรอ เอาเลี้ยงด้วยเหมือนกัน เอาเลี้ยงก็เลี้ยง จ่ายแม่10 บาท อันต่ำ แม่ชนะเลยไหมโจ๊กสองโตอ่ะ
ลงไปไหม
ยังไม่มีสักคู่
ง่วงว่ะ จะไปหาแม่ได้ไหมครับ มาหาทำไมเหรอ มาชวนแม่เล่นเหรอ จะมาเล่นไพ่กับแม่เหรอ
อ้าวเครียด หรอ
ง่วงว่ะ
โจ๊กสองตัวยังไม่ทันได้กินเลย กิน
โอ
เออ กินสั้กที
ย
กินสักที ลีลา แต่งตัวแบบสวยกว่าใส่ชุด แต่งตัวแบบสวยกว่าใส่ชุดยีนอีกครับ พี่พีเอ็น คนเราต้องมีหลายสไตล์สิใส่ยีนไปทำบุญค่ะทุกคน ใส่ยีนใส่ไปทำบุญนะคะ แต่แต่งตัวนี้ไปทำบุญเหรอคะอย่างเงี้ยเหรอ แต่งตัวอย่างนี้ไปทำบุญ พระเจ้าจะได้ ศีลแตกพอดี พี่สกาย พี่สกายมาแล้วมาแล้วพี่สกายหนูง่วงอะกระตุ้นหนูให้หนูตื่นหน่อยสิทำไมหนูรู้สึกง่วงจังเลยอะหนูโดนกินตลอดหนูยิ่งหนูโดนสองคนนี้กินตลอดเลย หนูรู้สึกง่วงมากเลยอะ วันนี้หนูไม่ได้จับไพ่นับจับได้3 รอบเองมั้ง เขากินแล้วเขาโกง เขา
แหมหอมเหอะ
ลุงเขารังแกหนู
เฮ้ย ใครรังแกใครกันแน่
เขารังแก
ป๊อกเก้าเด้งเลยเหรอ
อืม
ใช่สองคนนั้นได้หนูเสียอยู่ แล้วหนูก็เสียจนหนูง่วงนะหนูบอกหนูง่วงจังเลยเพราะหนูไม่ได้เลยกว่าหนูจะได้แบบสมมติว่าหนูเสียไป4-5 ครั้งหนูจะได้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยแต่สองคนนั้นเขาได้กันตลอด เขาได้จนหนูง่วงคิดดูดิ
เดี๋ยวนะ สองคนนั้นได้กันตลอด
ได้กันหนูตลอดอ่ะ ยังไม่ได้จับไพ่เลยแหละเล่นจนง่วงแล้วเนี่ย พี่โกโลสวัสดีค่ะ เมื่อแป๊บนึงนะไปปิกนิกก่อนอย่ามา เดี๋ยวหนูมานะแม่นะเดี๋ยวหนูไปปิกนิกก่อนแป๊บนึง เขาให้รถหนูนะหนูขับรถไปเที่ยวแป๊บนึงแล้วหนูมา ท่องเที่ยว พี่สกายสวัสดีหัวหน้าห้องมาแล้ว สวัสดีพี่สกาย
สวัสดีจ้า
เขาแม่คิดถึงอยู่ตอนที่หนูมาหนูอยากให้พี่สกายเห็นหน้าแม่หนูจังเลยตอนหนูมาอู้ดีใจแบบ หน้าได้ยิ้มลูกสาวมาแล้ว ลูกสาวมาแล้ว ทุกอย่างที่พูดไว้อัดคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วจบไม่อยากให้ทะเลาะกันค่ะ ไม่มีใครทะเลาะกันนะพี่เขาเล่นกันด้วยความรักกันหนูก็เล่นกันขำๆอย่างนี้แหละเหมือนจริงจังอ่ะไม่ได้จริงจังกันหรอก เงินกินกันความสัมพันธ์ไม่เหมือนเดิม อะไรอ่ะโยนเจ็ดมาเหรอเอาซีรออะไรล่ะ อะไรอ่ะ รอบแรกอะไรวะ ลืมจำอีกอะเบอร์ มันปอกเก้าได้ไม่ได้ดูอ่ะ เอาไปตัวหนึ่งเอาไปเข้าซะ ไม่มี พี่สกายทำงานอยู่หรือเปล่าครับ ยังทำเรื่องงานหรือยังอ่ะพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วเย่เย่เย่ อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้กลับแล้วเย่เย่เย่ได้กลับกรุงเทพแล้วเย่เย่เย
กิน
่ เธอสลาดเนาะหยิบรอไว้รู้ว่าแม่ถืออะไรแล้วก็รอแม่ทิ้ง สลาดมาก
ก็มีคู่เดียว
เขากินอีกแล้วพี่เนี่ยเขากินอีกแล้ว
กลุ่มเนี่ย
เขาสมาธิดีไงหนูไม่มีสมาธิไงหนูทั้งดูทั้งมันเบอร์ด้วย มันโดนกินจนง่วงอ่ะ อยากกินบ่อยนักสิ
ขาไขว่ห้างร้องเพลงสบายใจ
เนาะ
ง่วงแล้วน่ะ กินเอากินเอาเนาะ กลับไปหาเหรียญก่อน
โอ้ยแม่
กลับไปหาเหรียญ
ตัง นี่ดูสถานการณ์
โอ้โห
ทางเดียว6 อัพ
6 อัพเขาเด้งกันหมดแล้วอะหนูใจคอไม่ค่อยดีเลยตากระตุกกันอะ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก6อัพอ่ะ
พี่นายสวัสดีค่ะ โอ้ยเกือบหอม
จริงเหรอ
อุ้ย พอเนาะไม่ต้องเอาหรอก โดนอีกแล้วว่าโดนเด้ง20 20พิสกาโดนอีกแล้วว่า เธอเหลี่ยมเหลี่ยมตรงไหนไม่มีเหลี่ยมเลยเนี่ย ไม่มีเหลี่ยมเลย โดนเขาว่าเหลี่ยมเราไม่ได้เหลี่ยมเลยไม่มี
เอาไหนมาเลี้ยง
เอาไหนมาเหลี่ยม งง ทั้งหันมาคุยทั้งมานั่งจำว่าเขาถือไพ่อะไรมานั่งคุยมานั่งอ่าน มันยากมากเลย
ต่อ ต่ออันนี้คู่ห้า
ปืนพ่นงั้น
ตำอันหนึ่งอันนี้10 20 30ตำอันหนึ่งแม่ให้20
ยิงปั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 ง ไปสู้
มีบอก
พี่สกายให้ปืน3กระบอกมา มา มา โอ้โห
คู่ห้าโจ๊กเรียง
โอ้โห
อันนี้คู่
เมื่อกี้ยังตาโตอยู่เลย ตาโต
ไม่อยากมองเลย เมื่อกี้ตาโตเริ่มง่วงแก
คู่ห้าโจ๊กเรียง
โจ๊ก
คู่ 10
คู่ 10อีกกูต้องจ่ายเท่าไหร่วะเนี่ย
10 20 30 40มืออะไร
มือสั่นเลยอะ โอ้พี่สกาย โอ้โหเขา
เอาแล้วทำไมไม่เอาขึ้นไปให้หมดอ่ะ
ลุ้น3ตัวนี้กันนี่ โอ้โหมีสันมีขี้อีก มีอะไรกับเขาบ้างเนี่ย
มีเรียงปะ
โหตัวเดียวกับติดสี
โอ้โหตัวเดียวเองอ่ะ สุดยอด
ยอด ยอด แล้วก็มีขี้ด้วยแล้วไม่มีหาอะไรด้วยต้องจ่ายเท่าไหร่
เอ้า
ไม่จ่าย เอาตังค์ไหนมาจ่ายแม่ทอนมา10สิ ให้เขาไปก็ได้10 บาท
ฉันไหม
ให้แม่กินบ้างพี่จอมมีเขากินตลอดหนูให้พี่ต้องพูดว่าให้หนูกินบ้าง โอ้ย หนูโดนตลอดเลยเนี่ย โดนกินเลยอะตาหน้าชนะแม่ จริงเหรอ คุณละยานอะไรอะชื่อว่าอะไรละยานละยานให้หนูกินบ้างได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย
กิน
น่ะเขาก็กินอีกแล้วว่าพี่สกาย
แล้วก็รอหกอยู่เนี่ย
การันตีอะไรเขากินแล้วเนี่ยจ่ายตังค์ก่อนเนี่ย เดี๋ยวอย่าให้ พกปืนออกมายิงนะ มีปืน3บอกนะเนี่ย
เหลือแว่นสามอันใช่ไหม
หนูต้องทำอะไรดีวะหนูถึงจะแบบกินอะ
ถึงจะแบบกินนั่นไงปูไทยน่ะ ทาโร่เม็ดทานตะวัน
ไม่หนูจะหาอะไรแก้เคล็ดดีหนูโดนกินตลอดเลย
นมอัดเม็ด
อ๋อหนูรู้แล้วหนูไม่ได้ปิดกระเป๋า
จริงเหรอ
นี่ หนูปิดกระเป๋าแล้วคราวนี้มันอดหนูเปิดกระเป๋าไว้ปกติต้องปิดมาคราวนี้ ใช่ มา คราวนี้ พี่สกายหนูรู้แล้วทำไมหนูโดนกินแม่ไม่ปานีเลยใช่ไม่มีใครปานีหนูเลยแปดเด้งอีกอะ
แปดอัพเด้ ต่ำกว่านี้บ่ได้เด้
มา
เจ็ดขึ้น
จ่ายแทนเลย ก็ยังดีเด้งด้วยฉันเด้งอ่ะฮัลโหล
เธอก็ต้องจ่ายให้เขาอีก
ฮัลโหล my friend ฮัลโหล <laughs> เอาไม่อยู่หรอกพี่เอาไม่อยู่จริงนี่ถ้าไม่กินตาลนู้นก็มาจ่ายก็โดนจ่ายอีกเนี่ย เบาได้เบาเด้อ